สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างแมตช์นี้บรรยากาศ
บรรยากาศคึกคักมาก ผมว่าวันนี้เรา จะเล่นเต็มที่คว้าสามแต้มให้ แฟนบอลชาวไทยแน่นอน
บัตรโซเอาล่วงหน้าอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็
เต็มทุกโซน
มาเยอะ
เยอะเยอะครับ เยอะเยอะนี่ตอนนี้เพิ่งสี่โมงเองนะ แต่คนเยอะมาก
เตะทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
แมตช์นี้ครับถือว่าเป็นแมตช์สำคัญของทีมชาติไทยเหมือนกันแล้วก็
<laughs> ครับผม
ต้องลุ้นอีกคู่หนึ่งระหว่างจีนกับเกาหลีด้วยว่าจะเป็นยังไงคิดว่าคู่นี้เป็นไง
อ่ะครับ ผมว่า เกาหลีน่าจะชนะนะ อาจจะขาดไม่ขาดไม่รู้แต่มันมันเหมือนกับว่าเขาเขาประวัติศาสตร์อ่ะเขามันยอมกันไม่ได้
เห็นเห็นมีกระแสว่าอาจจะมีเกาหลีการละครพี่อ้นคิดไง
ผมว่าไม่มี เพราะว่ามันมีเรื่องโถจัดแรงกิ้งโถฟีฟ่าด้วย ผมว่าชนะแน่นอนแต่หนึ่งกับสองลุ้นเอาแค่นั้นเอง
ถ้าเขาแพ้เขาก็จะตกไปอีกโถหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเขาถ้าเขาสามารถชนะได้ต้องชนะด้วยถ้าเกิดแพ้จะตก
ต้องชนะ ไม่ได้ตกไปอีกโถหนึ่งเลย ซึ่งมันไม่ดีไม่เป็นผลดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นคิดว่าแมตช์นี้เกาหลีชนะแน่
เกาหลีชนะแน่แต่หนึ่งหรือสองแค่นั้น ส่วนเราต้องมาลุ้นสองหรือสาม
กลับมากลับมาที่ของเราครับคิดว่าทีมชาติไทยเราจะเป็นยังไงแมตช์นี้ดูจากตัวผู้เล่นดูจาก
อ่า ผมว่าชนะแน่นอนนะ มีสองเม็ดขึ้นอ่ะ ครับผม
คิดว่าทำอิชิอิทำได้
อิชิทำได้แน่นอน
พูดถึงอิชิอินิดนึงครับเกมของอิชิอิที่ผ่านมาเรามักจะเห็นแต่ ฟุตบอลที่เล่นกับทีมที่เหนือกว่า
อ่าครับ
เราก็อาจจะต้องเป็นเกมรับซะส่วนมาก
เช็คครับใช่ครับ
มาวันนี้ถือว่าสิงคโปร์ก็เป็นทีมที่อันดับโลกมากกว่าเรา
อ่า
เท่ากับอิชิอิอาจจะได้ลองเกมบุก
อ่าครับผม
อย่างเต็มที่คิดว่าตรงนี้อิชิอิคิดยังไง
ผมว่าบุกเต็มที่เพื่อจะยิงหลาย ๆ ลูกอ่ะ ไม่ต้องไปหวังพึ่งเกาหลีว่าต้องยิงหลายลูกให้แค่เกาหลีชนะก็พอ ส่วนเกมบุกอ่ะเราเคยดูจากที่อิจิทำสมุทรปราการทำบุรีรัมย์มาแล้ว ผมว่ามั่นใจว่าอิจิยิงทำได้
คิดว่าแมตช์นี้จะยิงสักกี่ลูก
ผมว่าสองเม็ดขึ้น
สองเม็ดขึ้นสองเม็ดนี่ก็ชูธงกันเหนื่อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ คิดว่า ในส่วนของแฟนบอลดีกว่าข้ามมาส่วนของแฟนบอลครับพี่อ้นวันนี้แฟนบอลเป็นยังไงบ้างในสายตาพี่อ้น
ผมว่าแฟนบอลหนาตานะ มาทุกโซนเลย เชิญชวนใครแฟนบอลชาวไทยที่มีตั๋วแล้วรีบมา โซนจะไม่ว่าจะเป็นโซน N โซน S โซน E ได้หมดมีแกนนำเชียร์พร้อมมาส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจนักฟุตบอล ส่งเต็มที่นักฟุตบอลวิ่งเต็มที่คว้าชัยชนะมาให้แฟนบอลชาวไทยครับ
ไปสู่ในรอบต่อไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เชิญแฟนบอลอีกนิดนึงเชิญแฟนบอลที่ไม่ว่าจะเชียร์ผ่านหน้าจอหรือเข้ามาเชียร์ที่สนามมาช่วยกันเชียร์แมตช์นี้นิดนึงพี่
ก็แฟนบอลชาวไทยนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วเปิดไทยรัฐทีวี ส่งใจมาให้กับคนในสนาม ส่งเสียงเชียร์ดัง ๆ ให้นักบอลวิ่งสู้สุดใจครับ เพื่อแฟนบอลชาวไทยครับ
คิดว่าชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนมีสองเม็ดขึ้น
มีบนอะไรไหมไหมพี่
ไม่มีผมว่าชนะนะชนะ แต่ที่จีนบนไว้ไม่ได้วิ่ง
มั่นใจ
เพราะว่าบนว่าชนะไง
อ่า
เลยไม่ได้วิ่งกลับโรงแรม แต่ก็หนึ่งแต้มเอามาให้พี่นัทแล้วพี่นัทบอกว่าเก็บแต้มมาให้พี่นะแล้วเดี๋ยวพี่จัดการที่เดียวเอง
ได้
<laughs> ครับผม
วันนี้เราก็เต็มที่ทุกคน
ครับผมเต็มที่ครับ Thailand สู้ครับ
ได้ครับงั้น ได้ครับเจอกันในเกมครับผมเชียร์บอลให้สนุกขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่นัทขอบคุณครับ